สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัด มหาชน
โมเดอร์นา บริษัทยาสัญชาติสหรัฐ อาจถูกพักสถานภาพสมาชิก หรือไม่ก็โดนขับไล่ออกจากสมาคมอุตสาหกรรมยาของอังกฤษ หลังละเมิดกฎระเบียบหลายครั้ง รวมถึงการใช้เงินสดและตุ๊กตาหมีล่อใจเด็กๆ ให้เข้าร่วมการทดลองวัคซีนโควิด สิบเก้า เทเลกราฟรายงานว่าบริษัทโมเดอร์นาซึ่งเข้าร่วมเป็นสมาชิกสภาอุตสาหกรรมยาของอังกฤษ หรือ เอ บี พี ไอ ในปี สองพันยี่สิบสาม เวลานี้เสี่ยงถูกตรวจสอบที่อาจทำให้ถูกระงับหรือขับไล่ออกจากการเป็นสมาชิก โดยคาดว่าจะมีการเผยแพร่คำตัดสินในอีกไม่กี่วันข้างหน้า และถ้ามีการลงโทษจริง บริษัทโมเดอร์นาจะกลายเป็นบริษัทที่ สิบ ที่ถูกระงับจากการเข้าร่วม เอ บี พี ไอ ในรอบ สี่สิบ ปีที่ผ่านมา สำหรับคดีของบริษัทโมเดอร์นาเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ โมเดอร์นาเคยถูกปรับเงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน ปอนด์ หรือราว หกแสน บาท หลังจากส่งข้อความทาง WhatsApp เพื่อเสนอเงิน หนึ่งพันห้าร้อย ปอนด์แก่เด็กๆ ที่เข้าร่วมการทดลองฉีดเข็มกระตุ้นวัคซีนโควิด จากนั้นต่อมาบริษัทได้ปรับลดข้อเสนอลงเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่บนสื่อสังคมออนไลน์ยังคงเดินหน้าโปรโมทข้อเสนอดังเดิม ในอีกคดีที่แยกกัน บริษัทโมเดอร์นาได้ถูกปรับเงินเกือบ สี่หมื่นสี่พัน ปอนด์ หรือราว หนึ่งล้านกว่าบาท หลังจากหน่วยงานเฝ้าระวังยาของอังกฤษพบว่า พวกเขาได้ก่อความเสียหายแก่ชื่อเสียงของภาคอุตสาหกรรมในปี สองพันยี่สิบสาม ในกรณีเผยแพร่โฆษณาประชาสัมพันธ์ เล็งเป้าไปที่เด็กอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป โดยมีการเสนอมอบใบรับรองพร้อมด้วยตุ๊กตาหมีสำหรับเด็กคนไหนสนใจเข้าเป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัย พร้อมทั้งมีการเผยแพร่บนสื่อสังคมออนไลน์ โปรโมทแผนงานนี้อีกด้วย อย่างไรก็ตามจากหลักฐานพบว่าผู้บริหารได้รับแจ้งจากกลุ่มรณรงค์ Us for Them มาตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสาม โดยนายบอลลี่ คิงส์ลีย์ ผู้ก่อตั้ง Us for Them ให้สัมภาษณ์กับเทเลกราฟว่าจากการสืบสวนพบว่าทางบริษัทโมเดอร์นาวางผลกำไรอยู่เหนือสุขภาพและความปลอดภัยของเด็กๆ และแสดงให้เห็นว่าแทบไม่คำนึงใดๆต่อระบบควบคุมกฎระเบียบ ทั้งที่พวกเขานั้นควรจะรักษามันไว้ด้วยความซื่อสัตย์อีกด้วย